สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ค่ะ ได้ร่วมกับสสส.โดยสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนัก 3 และศูนย์วิจัยและพัฒนาระบบสุขภาพชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดเวทีสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่นนะคะ ในวาระทศวรรษร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่พื้นที่ภาคกลาง นางสาวดวงพรเฮงบุญญพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนัก 3 ได้กล่าวนะคะว่าในวาระครบรอบ1ทศวรรษของการขับเคลื่อนการทำงานร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ภายใต้แผนสุขภาวะชุมชนค่ะได้จัดเวทีสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่น 4 ภาค ซึ่งจัดมาแล้ว 3 ภาคนะคะ ก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้จึงเป็นการจัดงานของทางภาคกลางนะคะ เพื่อสรุปบทเรียนการดำเนินงานร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ในแต่ละภูมิภาค เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้นำชุมชนท้องถิ่น สู่การสร้างชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ก็คือ 1. สร้างคุณภาพสังคมเพื่อผู้สูงอายุ 2. จัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม 3. ลดปัจจัยเสี่ยงในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และควบคุมการบริโภคยาสูบ รวมทั้งความปลอดภัยบนท้องถนน 4. เศรษฐกิจชุมชนค่ะ ในการสร้างงานสร้างอาชีพ ลดหนี้เพิ่มเงินออม 5. การจัดการสุขภาพชุมชนและสวัสดิการชุมชนหลายมิติ และ 6. สร้างอาหารปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในภาวะปกติหรือวิกฤตก็ตาม เน้นการพึ่งตนเองในการทำอาหารกินเอง เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือนและก็ชุมชน
ประสบการณ์ 10 ปีที่สสส.เข้าไปทำงานกับ 3,000 กว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เราก็พบ จุดเปลี่ยนที่ไม่ใช่จุดเปลี่ยนอะจริงๆมันมีงานวิจัยมาเยอะแล้วนะว่าการทำงานใดๆก็ตามเนี่ย การมีผู้นำเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ แต่ของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยผู้นำมันไม่เหมือนกับ ภาคเอกชนเหมือน CEO อย่างเงี้ยค่ะผู้นำของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีลักษณะที่หลากหลายมากเลย ทีนี้เนี่ยเราก็ 3-4 ปีเนี่ยเราพยายามที่จะ ดูว่าใครคือผู้นำ เราก็ได้ตกลงกับเครือข่ายกันว่าผู้นำเราเนี่ยจริงๆจะเรียกว่าผู้นำชุมชนท้องถิ่น เราก็คิดว่าทุกคนก็เป็นผู้นำในหลายๆลักษณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่นที่เรากำลัง พยายามรณรงค์ให้มีจำนวนมากขึ้น เป็นจำนวนที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะเป็น เครื่องมือให้กับการขับเคลื่อนประเทศไทยให้น่าอยู่ ก็เป็น6ประเด็นที่ภาคกลางเขาเลือกกันนะ ในภาคอื่นๆเขาก็จะเลือก6ประเด็นของเขา6ประเด็น แต่ว่ามันจะมีประเด็นที่ร่วม เนื่องจากว่าเครือข่ายเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ทำงานร่วมกับสส ประเด็นที่เขาเลือกถามว่าเขาเลือกด้วยความจำใจหรือ อาจจะไม่ใช่แล้วนะเขารู้สึกว่ามันสำคัญก็คือเรื่องปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่อุบัติเหตุ แล้วก็บางอันก็เป็นกลุ่มประชากรที่เป็นนโยบายอย่างเงี้ยเหมือนผู้สูงอายุเนี่ยทุกภาคเลือกหมดเลย แล้วก็เรื่องภัยพิบัติบางภาคไม่เลือก เพราะว่าเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าความรู้ในพื้นที่ที่เขาจะเลือกมาเพื่อหาทางออกเนี่ยมันอาจจะไม่เข้มข้นเท่าภาคอื่น พอเรามาจัดประชุมปลายเดือนเนี้ยปลายเดือนตุลาเนี่ยมันจะเอาความรู้ทั่ว ทุกภาคมาประมวลอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะได้ความรู้จากภาคอื่นเพื่อไปจัดการภาคเขา